ปวดท้อง
ปวดท้อง
เนินพี่ปวดท้อง
ขึ้นไปขี้บนเรือนใหญ่ก่อนเลย
เฮ้ย ปวดท้องอะไร
ใช่ คนอาการแบบนี้ฉันเคยเป็นปวด
ฉันปวดท้องจะคลอดลูกแล้ว
จะคลอดลูก
ท้องโลก
จะคลอด
เฮ้ย
เอาไงไอ้นายเอาไง
เอาอุ้มมาก่อน อุ้มมาเร็ว อุ้มลูกเอาลูกมาไปค่อยๆลุกค่อยๆลุกลูก
เฮ้ยไหวไหมเนี่ย เฮ้ยโรงพยาบาลก็ไกลด้วยเอาไงอะ
ค่อยๆลุกค่อยๆลุก
เอาตรงนี้นะ
เฮ้ยไอ้มด
ฉันไม่ไหวแล้ว
มึงดูแลดิ
กูทำไม่เป็น
คนโบราณเขาบอกว่าให้คนจับผ้าดึงไว้จะคลอดง่าย
โอ๊ ย
เอาเหรอ
เนิน
เดินจับเดินจับ
เนินทำใจดีๆนะ
ไหวไหมเนี่ย
พี่
กูพาไปหาหมอเถอะ
ช่วยด้วยนะ
เจ็บท้องร้องครวญ ร้องควร จวนขาดใจ
ไม่ไหวแล้วนะ
ช่วยเขาก่อน
เลี้ยวขวา และซ้าย
เนินทำใจดีๆนะเนินนะ
ผัวไม่ มา
ทำใจดีลูกนะ
ลูกจ๋าอย่าทรมาน อย่าทรมาน เลยควันตา โอ้บุญโปรด จงคลอดมา
คลอดมาแล้ว ทำยังไงวะเนี่ย
อย่าทรมาน โอ๊ย
เงิน
พี่จะปวดท้องไม่ไหวแล้ว
เอ็งจะคลอดไม่ได้นะเว้ย
ฉันไม่ไหวแล้ว
พี่ขอถามตามความมั่นใจก่อน
มึงจะถามอะไรอีกวะ
โอ๊ย
ไอ้พ่อของเด็กในท้องเนี่ยมันเป็นใครกันวะ
โอ๊ยพี่นาย
พ่อของเด็กในท้องเป็นใคร
ก็คุณพระไงเล่า
เฮ้ย
ด้วยความเจ็บปวด
กูบอกแล้วไง
คุณพระ
เนิ่นเผลอปากพูดว่าบุคคลที่ทำให้เธอ
กูบอกแล้ว
เอาเป็น
ท้อง
เงิน
ก็คือคุณพระสุรสงคราม
เงิน เฮ้ย เฮ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
อ้าวแฝดเหรอ
อ้าวเดี๋ยว ที่ผายคุยยังมาเกิน คลอดคนเดียว
อ้าว
อีเวนโยนมาสองคนเลย
กูคิดว่าลูกแฝด
พี่
เดี๋ย
หลายคนแล้ว
วก่อนนะกูเห็นนะ
เห็นป่ะ
มึงเตะเด็กมึงลูกฟุตบอลเลยไอ้เมิร์ฟ
ไอ้เหี้ยอะไรเขาโยนมากูบ้าจี้อ่ะ
ที่ผายเฮ้ย
เฮ้ยผู้หญิงผู้ชายวะ
ไอ้ห่าเด็กน่ารักว่ะ
ผู้หญิงผู้ชาย
โอ้โหรูปร่างนี้มันก็ต้องผู้ชายดิ
มึงรู้ได้ไงผู้ชาย
นี่ไง
ว้ายอุ้ยมันจิ้วตั้งเดเลย
ดูสิ
มันจันไร
โอ้โหสาธุแหมโตไปน่าจะยาวน่าดู
เฮ้ย
อนาคตมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ลูกเงินมันน่ารักว่ะหน้าตาละไม้คล้ายแม่เลยเด็กผู้ชายหน้าเหมือนแม่ไม่อาภัพแน่นอน
ทำไมเด็กไม่
เฮ้ย
ร้องเลยวะ
เออว่ะเฮ้ยไอ้หนู
ตบตูดดิ ตบตูดดิ
แม่ไม่ใช่ตูดกู เฮ้ยเด็กไม่ร้องเลยว่ะ
แปลกว่ะ
ไอ้ห่าเกิดมาตั้งนานยังไม่ร้องอย่าบอกนะมึงเป็นใบ้อะ
ไอ้
เฮ้ย
ไอ้ บ้า
เฮ้ย
ผมดิ หลานตรงมาพูดแบบนี้ได้ไง
นี่ฉันอุทานอะไรออกไปเนี่ยฉันตกใจแป๊บหนึ่ง
นี่ เนิน
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงปลุกเนิ่นมาดิบอกให้มาดูลูกมันลูกมันน่ารักมากเลย
เนิน
เฮ้ยน่ารักไหมหนู
ลูกแกคลอดเดี๋ยวนู้นเป็นผู้ชายเนิน
หลานเรา
หลาน
ลูก
น่ารักไหมหนูนี่เดี๋ยวมาดูหน้าแม่มึงนะ
หมดเวรหมดกรรม
เป็นไรอ่ะ จะบอกนะ
อะไร
เนินสิ้นใจ
เฮ้ย
ครั้งเมื่อคลอดลูกออกมา
เนิ่นตายแล้ว เนิ่น คุณพระ คุณพระคุณหญิงครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะไร
คุณพระ
นีโน่ตายแล้ว
อะไรอีก
คุณหญิง
อะไรแหกปากโวยวายอะไรอีก
คุณพระ
ฮะ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
ทำไม เกิดอะไรขึ้นอีกอะ
เมื่อกี้ตอนผมจะลงจากบ้านเริ่มปวดท้อง
ฮะ
คลอดลูกออกมาเป็นผู้ชาย
จริงเหรอ
แต่ว่าตอนนี้
ลูกเหรอ
เนิ่นขาดใจตายแล้วครับ
อะไรนะ
เนิ่นขาดใจตายแล้วครับ
เริ่มตายแล้วครับ
สร้างความตกใจให้กับคุณพระสุรสงคราม
ใช่ครับ
เมื่อรู้ว่าเนิ่นนั้นจากไปเสียแล้ว
คุณพระ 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 ยังไงฮะ เป็นอะไรไปก่อนไปทำไม
เดินตายแล้ว
อีน่าตาย เนี่ยแล้วคุณพระเสียใจทำไมร้องไห้ทำไมเนี่ยฮะ
เด็กในบ้านตายคุณพระก็เป็นคนพามาก็ผูกพันกับนั่น
มีพิรุธนะเนี่ย
ฮะ
ร้องไห้เกินคนอื่นเขาเนี่ยผัวมันยังไม่ร้องเลย
ตายแล้วหาลิเกสองเทพบุตรสุดที่รัก4 วัน 4 คืนจัดการให้เลยเฮ้ยไอ้บัฟ
หาลิเกเทพบุตรครับ
เทพบุตร
โทรหาแดง
ไม่ ต้อง
โทรหาแดงสดเลยแดงสดชอบเรียกราคาเกินโทรเลย
เอาลิเกเทพบุตรครับ
ครับผม
ฉลองศพ
ไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
โจ๊กอะไรไม่ดี
อุ้ยอีสัตว์
ขับไปหวัด
กูเป็นหวัด
มึงนี่ชอบจามเวลาพูดไอ้เมิร์ก
มียาแพ้อากาศไหม
เดี๋ยวให้กินหลังลง
ไม่ต้องเลยคุณพระ
คุณแม่ครับ
อะไร
เนิ่นมันตายแล้ว
แล้ว
แต่ว่าลูกก็คลอดออกมาแล้วครับเด็กผู้ชายคุณแม่ครับ เนี่ยครับน่ารักมากเลยครับ คุณแม่ดูดิครับ
น่ารักเนอะ
น่ารักครับแม่
น่ารักตรงเนี้ย
แม่จ๋า
ขอดูหน่อย
รูปร่างมันดีจริงๆดูเฮ้ยคุณแม่ คุณแม่ นี่ไอ้เหี้ยลูกคน ร้องทำไม
แล้วยังไงอีเนิ่นตายแล้วทำไมมึงจะทำมาหาแดกกันไม่ได้เลยหรือไง
คุณแม่ ผมรู้ครับแม่แต่ยังไงมันก็เด็กในบ้านนะครับ
แล้วไง
ผมว่าคุณแม่จัดงานให้มันสัก16 วัน 16 คืนนะครับ
ไม่ต้อง
พอพอพอ
เปลืองตังกูมาก
เออ
จัดทำไมหามาทำไมลิเกคนตายแค่คนเดียว
หาคณะนัตตี้หรือคอมเมดี้กันเลยครับ
โอ๊ยอย่าเลยกระเทยทั้งคณะ
เออ
จริงเหรอครับ
ที่ผายจะโป๋เป็นนางเอกมึงจะดูไหมล่ะสภาพ
ผมไม่เคยดูเลยอ่ะ
มึงไม่เปิดไลฟ์สดดูสิมึงจะอ้วก
งั้นผมไม่เอาแล้วแม่
นี่ไม่ต้องจัดงานอะไรให้ใหญ่โตเนี่ยอันเนี้ยเอามันไปฝังเลย
แล้วเด็กคนนี้
หรือขึ้นเผาก็ได้แล้วเด็กคนนี้มันก็อยู่แค่ในกระท่อมเนี่ยไม่ต้องมาให้ขึ้นบนเรือนใหญ่กูล่ะ
ไปไปไป
เอาศพอีนั่นไป
ได้ครับ
จะไปทางไหนต้มยำทำแกงเรื่องของมึงไม่สนใจ
แล้วดู เลือดเต็มหมดเลย มึงเอาน้ำมาล้างซะเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วเอาแอลกอฮอล์เนี่ยมาราดให้หมด
ได้ครับแม่
มันเป็นเสนียดของบ้านกู ไป
ครับ
ไป
ไปสิไป
ได้ครับ
เอาไปไป
เจ้าโศกกระแนกหนาเนี่ย
ไปสิไป
สงสัยซะแล้ว
มีอะไรปะเนี่ย
ฮะไม่มีสงสารเดินมันนะคุณหญิงคุณหญิงทำแบบนี้อ่ะ เลี้ยงมาไง
เฮ้ยกลัวแล้วเนี่ย เริ่มจะกลัวแล้วนะ
ไปเร็วไปแล้ว
ไป
มีคนรักเพียงชั่วครู่ นี่ผมก็ต้องกลับมาโสดอีกแล้วเหรอครับ
โสดนะสิ ฉันบอกแล้วไม่เอาฉันจะกระแลก
เด็กตาดำๆ
ไม่งั้นก็ต้องไม่ต้องปกพุ่มไม้หรอก
ตอนนี้ผมโสดซะแล้ว
ก็รู้แล้วไง เดี๋ยวเจ๊โทรคลิกเดียวบังก็มาส่งแล้วจะเอาอะไร
ผมอยากได้แอร์เย็นๆสักเครื่อง
โอ้ย
เอาไว้นอนกับลูกชาย
80,000 BTU ไปเลย
โอ้โห นี่
นี่อีเหี้ยมึงยังนอนพัดลมเลยอีฉัน
ก็โลก
มึงยังพัดลมเลย
เฉยๆเหอะกูเปได้
80,000 BTU
กูลำบากได้ผู้ชายต้องสบาย
นี่กะให้ผมนอนไข่แข็งเลยเหรอครับเนี่ย
ทอก็ไม่ต้องหุบเป็นฉละ
ผมขอนะครับ
อะไร
แล้วเดี๋ยวคืนนี้ผมเลี้ยงลูกลูกหลับแล้ว ผมจะไปหานะครับ
รู้แล้วอย่าทำลุ่มล่ามคนเขามองอยู่ที่เดิมก็แล้วกัน หลังส้วมไง
ได้ครับผม หัวนอนผมวางไว้ให้เลยนะครับ
อะไร
อย่านัดไง
รู้ใจ ฉันก็ทำเครื่องไม่แหละ
ครับผม คืนนี้ถ้าไปเจอหลังส้วมผมรบกวนเป็นวัสลีนนะครับจาระบีเหม็นคาวมากเลย
ไม่ต้องห่วงเมื่อเช้าฉันเกี่ยวกากหมูน้ำมันเยอะ
ผมขอกากหมูนะครับ
เออ
ขอบคุณมากครับ
ถ้าจะให้อร่อยนะทอดปลาทูนะขาวกึกเลยชอบ
นี่จะชวนกูแดกอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมไปหานะครับ
เจอกันก็แล้วกัน
โชคดีครับผม
ตาเมืองตา พาอุราไว้วัน ต้องมองกันทำให้ฉันละเมอ ต้องมองกันทำให้ฉันรักเธอไม่รู้นะว่าจะมีอะไร ของเคย
ไอ้นายกูถามจริงมึงได้กันจริงๆใช่ไหม เอาจริงเอาแบบลูกผู้ชายเลยแหละ
ไม่เอาทำแล้วไม่ลงหรอก
อ๋อ
หน้าเหมือนพ่อกู
พ่อมึงไม่ได้เธอเหรอ
หน้ามันเหมือน
หน้าเหมือน
หาย
กูเห็นแล้ว
บ้าเปล่าเฮ้ย
กูสงสารเนิ่นว่ะ
สัญญานะ
พาไปวัด ไปให้หลวงพ่อสวดก่อน ที่จะเผาก็ยังดีแล้วมึงรวมด้วยมึงเลยเมิบ
ว่า
ช่วยกูเลี้ยงเด็กคนนี้
เออ
โตขึ้นมาอย่างน้อยมันก็เป็นหลานของเรา
โอเค
อุ้ม
ดูแลมันนะพี่นะ
ค่าตัว 3,500 สบายแล้ว700อยู่ยันเลิก
เนี่ยเขาไปแล้ว
ผีหลอก
ไม่ให้อุ้มวะ